หลายคนนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนนะครับ ที่ตัดต้นกล้วยนะครับ ตัดต้นกล้วยกันแบบว่า มันทำยากมันลำบากประมาณนั้นนะครับ วิธีตัดต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตัดเอาเครือกล้วยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปทำงานหนัก นี่ เราวัดดูต้นกล้วยนะครับกึ่งกลางมันอยู่ประมาณนี้ เราวัดขึ้นมาอีกประมาณสองศอกอยู่ประมาณนี้นะครับ เราจะใช้ตรงที่ตัดใบนี้นะครับ ใช้ตรงที่ตัดใบนะครับ ดึงนะครับ ดึงอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องไปใช้มีดฟันนะครับ ดึง นี่ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนี่ เนี่ย แล้วเราก็ค่อยๆโน้มลงมานะครับ นี่มาพยุงพยุงเอานะครับ พยุงไปตามทางที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ นี่ คือต้นกล้วยเขาจะช่วยเรานะครับ อืมกล้วยจะได้ไม่ช้ำมากนะครับ พอลงมา พอลงมาที่ถึงดินแล้วก็มาตัด นะครับ นี่ เป็นยังไงครับท่านผู้ชม ง่ายไหมครับ เราถ้าเราไปฟันด้านหลังฝั่งนี้นะครับ มันจะหักออกมาทันทีเลยนะครับ มันจะหักบึ้มร่วงลงกับพื้นเลย อันนี้มันจะทำให้ กล้วยเราช้ำน้อยนะครับ แล้วเราก็ ไม่ต้องไป ใช้กำลังงานหนักนะครับ อันนี้ก็ แค่นี้นะครับ สูตรง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆของสวนของ หัวหน้าพักยาจกนะครับ ที่เป็นสูตรง่ายๆเลยนะครับ นี่ดูครับดู ลูกกรอบลูกใหญ่ ครับ งามๆนะครับ ต้นนี้ก็ตึงแล้วนะครับ หลังจากที่มันเริ่มตึงเริ่มมันก็จะสุกแล้ว เราก็ตัด ได้เลยนะครับ